ใส่นะครับเลือดไก่ใส่ไปปื๊ด อ่ะเอาไงนะ
ยกให้เลยจานนี้สูตรครัวในไร่นะคะ
นี่เป็นไงครับ แป๊บนึง สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครัวในไร่นะครับเออวันนี้เรานะครับมีเมนู
เย้
มานำเสนอนะครับผมเป็นเมนูประจำท้องถิ่นนะครับของ จะว่าเป็นเมนูประจำท้องถิ่นในหมู่บ้านเราก็ได้นะครับผมเพราะว่าเวลาผู้เฒ่าผู้แก่เขาพูดกันเขาก็จะบอกว่าเป็นเมนูประจำท้องถิ่นของที่นี่นะครับผมคือเมนู
โดน
อะไรวะ
ชะเริ่มไก่
เออเป็นเมนูชะเริ่มไก่นะครับผมคือจะทำคล้ายๆอ่าลู่หมูนะครับผมคือถ้าเกิดเราใช้
ก็ว่าพ่อเคยทำแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่เคยเคยก็ไม่ได้เป็นทางการแบบนี้แล้วกันนะ คือ
อ๋อ
จะทำคล้ายๆลู่หมูคือลาบใส่เลือดใช่ไหมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมเหมือนลาบไก่แต่เราใช้ อ่าเป็นมีส่วนผสมในของเลือดไก่เข้ามาผสมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับว่าทำแบบไหนนะครับตอนนี้มาดูน้องเดวคั่วถั่วกินกันก่อนนะครับผมเพราะว่าน้องเดวเขาบอกอยากกินถั่วคั่วเนาะ
ไม่ต้องช่วย
เด็กช่วยคั่วถั่ว
เด็กช่วยปวดมากกว่า
เน่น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 โอ้โหจับเองเลย
เดี๋ยวโดนกระทะ
เดี๋ยวก็จะร้อนอ่ะลูก
ได้
ห้ามวางมือ
ใช่
ห้ามวางมือไว้ข้างตัวเลยเหรอ
ใช่ เริ่มเกรียมแล้วเริ่มเกรียมแล้ว
ถั่วเริ่มเกรียมหรือคนตากล้องยืนตากแดดถ่ายเกรียม
ตากล้องเกรียมไม่เป็นไร เฮ้ยเพชร
น้ำพริกแกงไงไอ้หยอง
โอ้ นั่งเล่นเฉยๆนี่ ถั่วเริ่มหอมแล้วนะคะ นี่
ได้กลิ่นไหมเพื่อนๆหอมมาก
หอมมาก
แต่ไม่ได้มีส่วนร่วมอะไรกะกะกะอะไรนะส่วนผสมในเมนูของเราวันนี้เลยนะไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใส่หรอ
ไม่ได้ใส่คั่วกินเฉยๆ
เอ้า เราก็รีบคั่วเลย
คั่วรอของ นี่ไง
ถึงว่าทำไมพ่อไม่เอาครกมาวันนี้
เมนูไก่หนึ่งตัวนะครับเราก็ต้องทำให้ได้หลายๆไปเยอะหลายๆสักสองเมนูเออจะหลายเมนูมันก็ ไกลอยู่เนาะก็จะทำต้มยำ เอาเนื้อ เอาเนื้อลาบ แล้วก็เราก็จะแล่ แล่แบบว่าให้มันมีเนื้อติดกระดูกหน่อยนึงแล้วก็ เอากระดูกต้มยำ นี่แล้วก็จะมีกระต้มยำไว้ซดน้ำอย่างนี้
ไอ้ลาบกับชะเริ่มนี่มันอันเดียวกันใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ลาบก็คือลาบไงชะเริ่มก็คือชะเริ่มพูดเรียกก็ไม่เหมือนกันแล้วเนี่ย
ก็เมื่อกี้ป้าบอกว่ามันลาบ
อ๋อแล้วก็เอาเนื้อมาลาบมาชะเริ่มอะไรงี้ไงเออก็ชะเริ่มนั่นแหละเอา
เออ
ก็กลัวเพื่อนๆจะไม่เข้าใจไงก็เราก็เลยเรียกชื่อง่ายๆอะไรอย่างนี้แล้วก็ชะแล่แล่อย่างงี้เห็นไหมคือถ้าเกิดจะให้กระดูกมันขึ้นเงาแคบเลยมันก็จะต้มไม่ได้ก็ให้มีกระดูกไว้ให้ แทะกันนิดนึง
โอ้แล้วอย่างนี้ตัวหนึ่งมันจะใช้มีเนื้อให้กินเยอะไหมอะ
เยอะใครดูดิเดี๋ยวจะทำให้ดูมันจะออกมาเยอะมาก
มีอยู่ในหม้อแค่นี้เองนะ
ก็เนื้อล้วนๆเลยไงแล้วก็สับไง พอเราสับมันก็จะมีแต่เนื้อ
ส่วนนี้ก็คือกระดูก
ถูกต้อง
อืม
อืม แล้วก็พยายามจะ
เอ๊ะ ปกติแม่เคยเห็น
อุ้ย
พวกที่เขาทำเขาทำอะไรเขาทำลาบเหรอที่เขาใช้ทั้งตัวเลยแล้วก็แบบสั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 บอะไรอย่างเงี้ย
ก็ใช้ทั้งตัวกระดูกเขาก็แล่ไม่ใช้ไงคะใช่ไหมล่ะเขาเอากระดูกมาสับด้วยเหรอ
ไม่ใช่แล้วทำชิ้นแบบนั้นไงทำชิ้นใหญ่ๆแล้วก็ แกงใช่ไหม
ใช่แกงอะไรงี้ก็ใช้อย่างนี้ไงเอากระดูกกับเนื้อติดกันอย่างนี้
อ๋อ
แต่เราไปไก่บ้านนะถ้ากระดูกกับอายุเยอะๆหน่อยแล้วก็กินไม่ได้ มันเหนียวไงถ้าใส่ทั้งกระดูกทั้งเนื้ออะไรเงี้ยโอเค
โอเค
ที่โอเคนี่คือเคียง
โมทำอะไร โอ้ยโอเคที่ไหนเนี่ย
โอเค
หมดเลยถั่วแม่
ไป เราไปเก็บโหระพามาใส่ต้มเนาะ นี่ไง เดินมาเก็บโหระพานะครับแดดแรงมากเลยต้นโหระพามันเลย ไม่ค่อยงามสักเท่าไหร่ เดี๋ยวไปใส่ต้ม อันนี้มันเป็นดอกแล้วนี่ จะไม่เก็บเนาะจะให้ดอกเขา แบบว่าหล่นเมล็ดอะจะได้มีพันธุ์ต่อไป มะนาวโหมะนาวเดินไกลมากเลยนะจะเก็บมะนาวมาใส่ต้มเนี่ย นี่ต้นมะนาวอันนั้นหม้อต้มเออไก่ไก่นี่ลูกมะนาว เฮ้ยเห็นไหม มันอยู่ไกลกันมากเลยอะทำอะไรกินทีนึงอะไกลเหนื่อยเฉพาะเดินเนี่ยโอ้โหคอแห้งเลยอะเดี๋ยวเก็บมะนาวไปไว้ใส่ต้มกินนะครับผมนี่กำลังเล็งลูกมะนาวอยู่ เนี่ยลูกเดียวก็น่าจะพอแล้วเนี่ย แก่แล้วเหลืองแล้วเนี่ย นี่ลูกเดียวก็น่าจะพอแล้ว
กินถั่วชิวมาก
เดี๋ยวเราจะเอาใบตะไคร้มาคั้นเลือดนะครับเพราะว่าเลือดมันต้องเป็นวัตถุดิบในการ ในการ
ทำทำเชอเริ่ม
ใช่ไม่ใช่วัตถุดิบเขาเรียกว่าอะไรนะส่วนผสม ส่วนผสมหลัก
อันนี้เลือดต้องผสมน้ำไหมครับ
ก็เอาน้ำ รองถ้วยไว้แล้วก็ค่อยเอาเลือดจากคอไก่เนี่ย หยอดลงไป
อืม
ปกติเขาใช้น้ำปลาแต่มันก็จะเค็มไง
อืม
เวลาปรุงรสชาติไว้แล้วมันก็จะเค็ม
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
แล้วก็เลย ใช้น้ำ กินตัวล่ะ
อันนี้เนื้อไก่จะสับละเอียดนะคะ
อืมแล้วแมงวัน <laughs> สับละเอียดแล้วแมงวันน่ะนะ
อุ้ย เราก็อย่าไปมองสิ โอ้โห
อืม
ที่ วันนี้เรามีผู้ช่วยตัวน้อย
ทำอะไร
มาช่วยคุณพ่อด้วยทำอะไร
ทำอะไร ทำอะไรคนนั้นทำอะไรครับลูก
เดี๋ยวทำอะไรแฉะแฉะตรงนั้นอะ นั่งมองมันฉี่
ชี ที่เบ่งเสียงเมื่อกี้นี่คือชี ใส่น้ำมันลงไป นี่คือน้ำพริกนะครับน้ำพริกลาบ มาแห่
น้ำพริกลาบตาอะไร ตาลุงเอฟ
เต็บ เปล่าซื้อมา
ซื้อมา
จะตำเองก็ยังปลูกตะอะไรนะขาไม่งาม ปลูกขาไม่งามสักทีหนึ่ง น้ำพริกลาบเนี่ยเราต้องใช้ถึงเครื่องนะครับผมใช้น้อยมันก็ไม่อร่อย เพราะว่าถ้าไม่ถึงพริกถึงขิงถึงเครื่องเนี่ยมันก็ไม่อร่อย
แต่ถ้าเกิดว่ามีคนรอน้ำพริกลาบ พี่เอฟอะไรอย่างเงี้ยจะมีไหมอนาคต
เออมันอร่อยนะแต่ต้องรอไปก่อนเพราะกำลังปลูกอะไรนะ อะไรนะข่าอยู่
ค่ะปลูกค่ะ
ปลูกข่ามายี่สิบปีแล้ว
นี่คือเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ เก็บไว้
ทานมัน
<laughs> เก็บไว้ให้ทุกคนดู พ่อครัวหัวสวน <laughs> หัวสวนหรือหัวป่า พ่อครัวหัวป่านะครับ นี่วิธีการติดไฟที่ถูกต้อง
อืม
ดูเปลวไฟดิ แต่เช่วเบาไปนิดนึงนะ
นี่
นี่กระทะเริ่มร้อนแล้วนะครับ
กูก็เริ่มร้อนแล้วเนี่ยแข้งนะแข้งกูเนี่ย
<laughs> นะแค่กู หูดูเปลวไฟดิ กระทะมันน่าจะร้อน
จะลงไก่แล้ว ลงไก
อ่าวัตถุดิบ่ ว้า
สวบ
ววัตถุดิบสำคัญ
จะเริ่มไก่จะห้ามใส่หมูนะครับต้องใส่ไก่
เออ
มดนะแข้งกัวขนนะแข้งกัว อะไรวะน่ะ
จะบอกว่าฟืนบ้านนี้แรงมากแรงมาก
กระทะจะไหม้อะสิ โอ้พ่อครัวตัวน้อยทำไมนะ โอ้โหพ่อครัว
ผ่านไปแป๊บเดียวสีเปลี่ยนเลย
สุกแล้ว ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะเอาเลือดใส่นะครับเลือดไก่ใส่ไปฟืด ก็เป็นอันเสร็จต้องรีบเอาลงนะเดี๋ยวเลือดไก่มันจะสุกแล้วจะเป็นก้อนเห็นไหม
นี่
เป็นไงโอ้โห นี่จะจอต้องช่วยจะเท
อืมน่ากิน
มันยังไม่จบนะทีเดียวนะครับผม
ต้องทำไงต่อคะ
เราต้องใส่มะนาวลงไปเยอะๆรสชาติมันก็จะออกแบบเปรี้ยว
อ๋อนี่คือมาปรุงข้างนอก
ๆใช่ว่างั้นเลือดมันจะสุกไงแล้วก็มะนาวถ้าใส่มันก็จะขมไง เดี๋ยวพี่เอฟเก็บมะนาวก่อนมะนาวอยู่ไกลมากเลยเดินโคตรเหนื่อยเลย โอ้
ว้าว
ยมะนาวลูกเบลอเล ย อ้าว โอ้ย
อื้อหือเปรี้ยวปากอีกแล้ว เมนูนี้ต้องอร่อยแซ่บอีกแหละ
อืม ร้อน ว้าย คนคนไทยอยู่วะ
พอลืมผักชี
เฮ้ยชิมก่อน
มันจะไม่หอมนะ
หืม
หืม
เฮียอยากกินมะนาวเล่น
อือหือ
ต้องโรยทางนี้ป่ะดูดูดู
นะ โรยท่านี้แล้วจะอร่อย
มันจะอร่อยเนื้อ
โอ้นี่ซูมให้ดูกันเลยนะครับ อือหือ
กดปิดกันดิ
ยังไม่ได้กินเลยซื้อแล้วน่ะ อือหือ อือหือ
อืม ร้อน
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 อร่อย
อือหือนี่นะคะหน้าตาทุกคน
สุดๆนี่
นี่
ดูน้ำดูน้ำเนี่ย
อืม มันต้องมีน้ำเยอะๆอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
เวลากิน ชะเริ่มไก่
ชะเริ่มไก่
เวลากินกับกับข้าวอ่ะมันจะเราจะราดเหมือนแกง เขาเรียกว่าแกงกะหรี่ญี่ปุ่นน่ะที่เวลาเขากินเขาจะราดกับข้าวน้ำเยิ้มๆนี่เหมือนกันราดน้ำเยิ้มๆสุดยอด
อ๋อ อ๋อประมาณนั้น
อันนี้ลองให้พี่เจี๊ยบชิมครับ
ต้อง คำโตๆเหรอ
ร้อนนะ ไง
อือ
สุดยอดอะ
อร่อย
อร่อยจัดงวดนี้ไม่มีที่ติ
เดี๋ยวหยุดไม่ได้อ่ะ
เออข้าวก็ไม่มี
อร่อยจริงๆนะ
อร่อยจริงครับงวดนี้สุดๆเราไปทำตามกันดูนะครับผม มันกินได้
อือหือ
กับแก้มนะกับแก้มนะกับแก้มนะลองลอง
เดี๋ยวกินไม่ได้ กับแก้มสุดยอด
นี่เลย
เมนูนี้แนะนำเลยค่ะ
เออ อ่ะเอาไงนะ
ยกให้เลยจานนี้ สูตรครัวในไร่นะคะ
นี่เป็นไงครับสุดยอดมากลองไปทำดูครับอร่อยมาก
แนะ แนะนำให้
ตัด อืม ไอ้
กินยังไงวะ อ๋อ กินธรรมดาโลกไม่จำเหรอ ต้องกินยังไง
กินไม่ธรรมดา
อะไรอะเดี๋ยว
จะจุกกันเนี่ย
ดู ขอ มาถ่ายเดี๋ยวหน่อยเออถ่ายเดี๋ยวหน่อยเออ ทำไมเดี๋ยวทำไมอ่ะ อืมขอ
อืม อิ่มจุก
จุก ทุกคนกินคำกินคำโตๆกินคำใหญ่ๆเนี่ยมันอร่อยมาก
คำใหญ่ๆอย่างเงี้ย
เออมันอร่อยฟินนะ
อืม
เออ